ครับผมโอ้ยดิ้นกันใจเลย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง YouTube อุชิตับ Channel นะครับผม วันนี้มา ดูลอบครับ <laughs> นี่ครับ ใส่ ไว้หนึ่งหลังนะครับหลังน้อยๆนะครับไม่รู้มันจะมีปลา วิ่งเข้าหรือเปล่าครับเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับผม เป็นลอบปลาช่อนนะครับผม <laughs> หรืออีกอย่างหนึ่งก็ โดน คนอื่น แอบยกก่อนไปแล้วหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ใส่ไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพามาดูพี่น้อง นี่ครับผม นี่ก็น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับไม้ ผมใส่นะครับปลาช่อนธรรมชาติเป็นบ่อหินร้างครับผม โอ้ย <laughs> ใช่โดนยกแล้วบ่เหมือนไม้ ไม้ตัวนี้เหมือนเหมือนโดนเขา ยกนะครับผมใส่แบบนึงนะครับตอนใส่ อ่ะมาชมกันพี่น้อง ผมยังมีหลงเหลือให้เรามั่ง มีไหมเนาะเอ้าเอ้า สามตัวสามตัวครับ ดูครับท่านผู้ชม สวยงาม สวยงามสามเต็มครับ เอา นี่ครับ สามแต้มครับผมโอ้ยดิ้นกันใจเลยรอบน้อยๆแต่พอได้ตัวเด้อนี่ครับผม อืม จับต้องไปหาลอบมาใส่เพิ่มนะครับนี่ครับ มีลอบหลังเดียวนะครับ เอา พี่น้อง เดี๋ยว ยกมานี่ครับผม ปลาช่อนนะครับผม ช่อนไซส์งามๆ เออ เดี๋ยวแกะหลังดีกว่าครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแกะอีกแป๊บนึงครับ อ่ะท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ดูดออกอุ้ยดูด ดูดออกหรือว่าลอบผมขาดไม่แน่ใจครับ ออกไปปื๊ดเลยเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับเอา ก็ได้ครับแต้มแรก ใส่ไปก่อน แต้มที่สองโอ้ใส่เท่ากันเดะเลยปลา นี่ครับผม แต้มสอง โอ้ หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว แต้มสองครับ แต้มสาม นี่ใส่เท่ากันเดะเลย ขนาดรุ่นเดียวกันเลย นะครับผมเออนี่ครับ โอ้ได้หนึ่งต้มเด้อนี่นี่ นี่ นี่ใส่ไปคืนพี่น้องนี่แหละตัวล่อเลยครับ น้อยปลามาเข้านะครับ นี่แต้มชม สามแต้มสวยๆนะครับผม ก็นี่แหละครับบรรยากาศ หาปลาใส่ลอบนะครับมากู้ตอน เย็นนะครับผม อุชตับมีลอบอันเดียวครับลอบปลาช่อนเดี๋ยว จะทำมาใส่สักสองสามหลังนะครับเผื่อได้ คลิปได้ช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามอู้พี่น้องขึ้นไปเลยเลย ปลาช่อน <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube อุชิตับ Channel เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็ สามแต้มสวยๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ